ถ้าสมานฉันท์นะครับก็ยังมีการเอาหมายจับ ให้ตำรวจเอาหมายจับไปแจ้งที่ โรงพยาบาลนะครับนะเช่นอย่างเมื่อวานนี้โรงพักอะไรแห่งหนึ่งนะก็ไม่อยากให้เอ่ยชื่อ ก็เอาหมายไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้า นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโรงพักปทุมวันหรือโรงพักอะไร นะเอาหมายไป นะเอาหมายไปจับ คุณลุง ที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า นะ สังคมก็เลยถามว่าแบบนั้นมันทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรฮะ นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า แบบนั้นคือต้องการอะไร นะครับนะ ตำรวจบุกอายัดตัวลุงทั้งสายน้ำเกลือในโรงพยาบาลพระรามในโรงพยาบาล นะครับ นะครับ ก็สน.ปทุมวันนะครับเนี่ยตามข่าวนะฮะจริงเท็จอย่างไรก็ลองไปหาดู นะนำหมายจับศาลแขวงปทุมวัน ข้อหาฝ่าฝืนพรก.นะครับในช่วงโควิด นะครับที่มีการชุมนุมบริเวณสกายวอล์กสี่แยกปทุมวัน นะครับนี่นะครับเนี่ยมันก็เป็นภาพที่ ออกไปทั่วประเทศและก็ทั่วโลก ว่าขนาดแกนนำคุณลุงเนี่ยนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลเนี่ย ก็ยังมีตำรวจนำหมายจับไป อายัดตัวหรือจะเรียกว่าจับหรือจะเรียกว่าแจ้ง หรือจะเรียกว่าอะไรอันนี้ผมไม่ทราบผมติดตามข่าวผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริง เพราะถ้าไปยืนยันข้อเท็จจริงเดี๋ยวก็จะมีคนขู่ว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความจับ ข้อหาดูหมิ่นตำรวจข้อหา อะไรนี่ นำข้อมูลเท็จเข้าระบบคอมพิวเตอร์ นะครับประเทศเรานี่แปลกนะคนที่มีอำนาจยิ่งใช้อำนาจ นะฮะ ยิ่งมีอำนาจเยอะยิ่งใช้แทนที่ว่ายิ่งมีอำนาจน่าจะ มีความเมตตาถึงสูงนะครับวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ นะ บางคนไปวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจตอนนี้ตำรวจก็เริ่มบอกมานะครับว่า นะจะดำเนินคดีคนที่ไปกล่าวหาตำรวจบิดเบือนข้อเท็จจริงว่าเอาหมายที่มันหมดอายุความหรือหมดสภาพไปจับผู้ต้องหา ตำรวจก็จะดำเนินคดีเอาก็ว่ากันไปนะแต่ก็อยากจะฝากพี่น้องตำรวจนะ ในฐานะผมก็เป็นคนเชียร์ตำรวจมาก่อนก็อยากจะฝากเพื่อนตำรวจว่า เราอย่าไปแจ้งความจับประชาชนเลย เพราะเราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะ ที่โรงพักเนี่ยเวลาเขาถ่ายมาเขาเขียนว่าโรงพักเพื่อประชาชน <laughs> นะครับทุกโรงพักเนี่ยคุณลองดูเลยเขียนหน้าโรงพัก โรงพักเพื่อประชาชนโรงพักของประชาชน แต่ทุกวันนี้สถานการณ์การเมืองทำให้ตำรวจต้องอยู่ภายใต้ การกำกับดูแลของนักการเมืองโดยเฉพาะนายกเพราะนายกดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะฉะนั้น ไอ้ข้อความตามโรงพักต่างๆเนี่ยโรงพักของประชาชน หรือโรงพักเพื่อประชาชนเนี่ยผมว่าน่าจะเปลี่ยนนะ โรงพัก เพื่อพลเอกประยุทธ์หรือโรงพักเพื่อรัฐบาล นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะผมเชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่ทั้งประเทศเป็นคนดีและคงไม่มีใครอยากจะมาออกหมายเรียกออกหมายจับแกนนำผู้ชุมนุม แต่ต้องฟังคำสั่งนาย นะครับผมได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนๆตำรวจไม่มีใครก็อยากแล้ว นะไอ้พวกที่มา ฉีดน้ำอะไรก็ไม่อยากแล้วตชดอะไร นะเพราะพวกนี้มันคือลูกหลานประชาชนทั้งนั้น นะครับ นะพอถอดเสื้อเสร็จบางคนก็เป็นไงชู3 นิ้วเลย บางคนนะเท่าที่ผมทราบ นะ นั่งดื่มกันหลังเลิกงานอะไรก็ไม่ได้เชียร์รัฐบาลนะด่าไม่น่าให้กูมาเลยเบี้ยเลี้ยงก็แค่200 บาทถ้าจำไม่ผิด นะข้าวปลาอาหารก็กินอยู่บ้านดีกว่า นะนอนแทนที่จะนอนอยู่บ้านกอดเมียกอดลูกมานอนข้างถนนตามวัด ร้อนก็ร้อนเสี่ยงก็เสี่ยง นะครับ อันนี้คือความจริงที่อาจารย์เดชามาพูดนี่เป็นเรื่องจริงนะ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่มีการบิดเบือนอะไร นะครับคือเรื่องจริง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากนะฮะเนี่ยอย่างที่หลายๆคนพูดนะสุทธิชัยหยุ่นใครแต่ใครเนี่ยตกลงสมานฉันท์ ถอยคนละก้าว นะครับ นะถ้าถอยคนละก้าวจะเอาหมายจับไปที่ ให้คนป่วยที่โรงพยาบาลทำไมที่เป็นผู้ต้องหา จะจับทำไมมันเกิดภาพขึ้นมาว่าแม้ขนาด ป่วยแค่ไหนก็พูดหยาบๆว่ากูก็ไม่ปล่อยมึงอะนะกูไม่ปล่อย ออกจากคุกมากูก็อายัด นะหมดโรงพักนี้เอาไปที่นี่ไปอยุธยาศาลยกคำร้องไม่เป็นไรเอามาอีกโรงพักปทุมวันอีก นะ แล้ววันๆก็แถลงข่าวทุกวัน นะถอยคนละก้าวสมานฉันท์แถลงข่าวทุกวัน แถลงข่าวทุกวันเลยอีก80หมายอีก80คดี เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะออกมา ถือไม้ ด่าประยุทธ์ บังคับให้ประยุทธ์ลาออกแก้ไขรัฐธรรมนูญปฏิรูปสถาบันไม่มีทางนะครับ เพราะว่าออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บก็เป็นไงอายัด นะครับ อายัดตั้งแต่นู่นเลยครับเรือนจำเลย ตอนนี้ก็มีปัญหาว่าอายัดเนี่ย นะอายัดหรือไปจับกุมตัวเนี่ย นะเอาหมายจับเอาอะไรต่างๆไปจับเขาเนี่ยจับอยู่ในเรือนจำเขายัง เนี่ยตอนนี้มีข่าวมีคราวขึ้นมาว่าการจับในเรือนจำเนี่ยทำได้ไหม การอายัดตัวในเรือนจำทำได้ไหม นะในเมื่อเขายังอยู่ในการควบคุมของทางเรือนจำเนี่ย ก็คืออยู่ในอำนาจศาลเนี่ยเราไปจับซ้ำเข้ามาได้ไหมเป็นการจับชอบไม่ชอบอย่างไรตอนนี้เขาถกเถียงกันนะ ซึ่งความจริงเป็นอย่างไรเนี่ยผมไม่กล้ายืนยันเพราะยืนยันไปก็เป็นไงถูกจับ ถูกแจ้งความจับ นะพูดผิดพูดถูกนิดหน่อยก็แจ้งความจับ นะครับอันนี้คือสังคมปัจจุบันคือสังคมที่ว่ามีปากเหมือนมีตูด นะมีปากก็ต้องสงบปากสงบคำต้องทำตัวเหมือนตูด นะเอาไว้ขี้ไว้เยี่ยวอย่างเดียว เสรีภาพมันนับวันก็จะลดน้อยลงนะคนที่จะมาไลฟ์สดรายการเกี่ยวกับเรื่องการเมืองก็เหลือน้อย อาจจะเหลือผมอยู่คนเดียวแทบจะไม่ค่อยมีแล้วนอกนั้นก็ติดคุกหมด นะไม่ติดคุกก็โดนหมายเรียก นะถ้าพูดซ้ำอีกก็หมายเรียกมาอีก คือมันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในการที่จะ ใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นไอ้ผมยังโชคดีว่าเป็นทนายความมา35 ปี จบเนติบัณฑิตก็ยังพอมีความรู้กฎหมายอยู่บ้าง ก็ยังพอตัวรอดเพราะฉะนั้นผมไม่ยืนยันก็ได้จริงนะ ผมไปดูเพจพรรคเพื่อไทยไปดูคนนั้นคนนี้เขาเริ่มวิจารณ์ไปดูจาตุรนต์ฉายแสงคนแปดริ้วบ้านเดียวกัน แล้วก็บ้านเดียวกับผบ.ตร.บิ๊กปั๊ดก็คนแปดริ้วเหมือนกัน นะฟังคนแปดริ้วพูดฟังจาตุรนต์พูด ฟังนักการเมืองฟังพรรคเพื่อไทย ฟังเสรีพิสุทธิ์ นะเมื่อคืนนี้ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับ พี่เสรีหรือเสรีพิสุทธิ์เมื่อคืนนี้นะฮะก่อนที่เขาจะแถลงข่าวไว้ก็คุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในฐานะเราเป็นนักวิจารณ์การเมืองเราก็ต้องมีข้อมูลไม่ใช่มานั่งเทียน นะ นะฮะไม่ใช่นะผมไม่ใช่นั่งเทียนนะ ผมหาข้อมูลหาอะไรต่างๆนะคุยกับ หลายๆคนเพื่อหาข้อมูลในการจัดรายการเพราะว่ารายการเราไม่ใช่รายการ fake news นะครับ ตอนนี้มันเกิดคำถามว่าการเข้าเอาตำรวจเข้าไปจับในเรือนจำเนี่ยทำได้ไหม จับเพนกวินจับเพนกวินจับลุงจับไอ้ใครวะไอ้ไม้เนี่ย 3-4 คนเนี่ย นะเข้าไปจับในเรือนจำเนี่ยทำได้ไหมเพราะตอนนั้นยังอยู่ในการควบคุมของศาลอยู่ คุณจะมีอำนาจในการไปจับได้หรือเปล่า นะ แต่ข้อแรกที่เขาถกเถียงกันนะว่าการจับดังกล่าวชอบไม่ชอบอย่างไร นะครับ จับอยู่ในความควบคุมของศาลนะจะละเมิดอำนาจศาลไหมจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไหมซึ่งเรื่องนี้ ข้อเท็จจริง ยังไม่ยุติว่าเป็นการจับ อยู่ในระหว่างการคุมขังในเรือนจำก็คืออยู่ในความควบคุมของศาลคุณจะไปจับซ้อนได้ไหมซึ่งตำรวจเขาก็ยัง ไม่ได้อธิบายกันในประเด็นนี้ซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าตำรวจไปจับหรือไปทำอะไรยังไงตอนไหนยังไงอันนี้ยังไม่ยุติ นะแต่ถ้าถามผมเนี่ย นะถ้าอยู่ในอำนาจศาลเนี่ย ตำรวจจะไปจับซ้อนไม่ได้หรอกถ้าซ้อนไปตำรวจก็ติดคุก157แต่ข้อเท็จจริงยังไม่ยุติเราไม่รู้นะเราก็ไม่ใส่ร้ายตำรวจ นะเราก็เข้าใจตำรวจว่าตำรวจก็คงยังไม่อยากจะไปนะถ้าถามผมนะโดยเฉพาะชั้นผู้น้อยก็คงจะต้องนายสั่ง นะนายก็สั่งลงมาสั่งลงมาสั่งก็ตั้งแต่นู่นเนี่ยผบ.มาเรื่อย ผบ.ใครสั่งนะประยุทธ์ประยุทธ์ก็เป็นไงนายก นายกเป็นใครคนดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะฉะนั้นมันก็สั่งกันมาทอดๆลูกน้องก็ต้องทำไม่ทำก็เป็นไง ย้าย ไม่ย้ายก็โดนขัง ก็ธรรมดาก็ต้องเห็นใจตำรวจทุกคน นะก็โดนประชาชนด่าโดนม็อบด่าอะไรต่างๆนะผมว่าเขาไม่ติดใจจะเอาเรื่อง นะผมเชื่อตำรวจนะผมก็มีเพื่อนตำรวจเยอะ ก็คงไม่อยากจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอายัดกันถึงในเรือนจำอะไรเงี้ย นะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็พูดกันกลางๆก็ฝากตำรวจระวังนะ จะผิดวินัยจะผิดอาญาอะไรต่างๆเอาพอสมควร บางครั้งคำสั่งของผู้บังคับบัญชาสมมุติว่าถ้ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเราจบกฎหมายมาเราเป็นตำรวจมานานเราต้องรู้ถ้าเรา ไปทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาทั้งๆที่มันผิดกฎหมายก็ระวัง นะครับ ก็ระวังนะเราจะติดคุกติดตารางไปด้วย157ไม่รอดนะ เพราะเราก็รู้ว่าไหนทำได้ไม่ได้เราระวังระวังนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ